วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่ง ขนาดนี้เจ้าช้างน้อยก้านกล้วยได้เติบโตเป็นช้างชาตรีค่ำคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งคืนที่หมู่ดาวนั้นเต็มฟากฟ้าดูเหมือนว่าจะมีนิมิตหมายที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเจ้าช้างหนุ่มรูปงาม
อธิษฐานอะไรนะก้านกล้วย
<coughs> ฉันขอให้ได้เจอหน้าพ่อแม่นะจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาสักที เออ เป็นอะไรไปชบาแก้ว
เธอยังดีนะที่มีพ่อแม่ตามหาส่วนฉันสิเป็นช้างกำขวานเฮ้กำมีดเฮ้กำพระเฮ้ถูกแล้วไม่เคยรู้เลยว่าพ่อแม่หน้าตาเป็นพันปรือ
โอ้เธอเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ยชบาแก้ว และนี่ก็ทำให้เราได้รับรู้ว่าชีวิตในวัยเยาว์ของชบาแก้วนั้นก็ลำบากไม่แพ้ก้านกล้วยเลยนี่สินะที่เขาเรียกว่าคู่แท้ ท่ามกลางบรรยากาศอันอบอวลไปด้วยความสุขในวันลอยกระทงของหมู่บ้านแห่งนี้ได้มีสารลับมาจากพระราชวังข้อความในสารนั้นทำให้ชาวบ้านต่างดีอกดีใจยกมือชัยโยกันเลยทีเดียวและแน่นอนเนื้อหาข้อความนั้นมันหมายถึงการประกาศอิสรภาพขององค์พระนเรศวรมหาราชนั่นหมายความว่ากรุงศรีอยุธยาได้เป็นไทยจากพวกพม่ารามันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ผู้คนในหมู่บ้านมิต้องเกรงกลัวพวกพม่ารามันอีกต่อไปและเช้าวันรุ่งขึ้นพวกพม่ารามันที่ยังไม่ได้รับรู้ถึงการประกาศอิสรภาพก็ออกปล้นสะดมและเก็บส่วยกันตามปกติโดยที่พวกมันหารู้ไม่ว่าดวงชะตาพวกมันจะขาดในเช้าวันนี้ ลูกพี่นี่มันมีแค่ไข่ไก่หนึ่งฟองไอ้พวกนี้มันกวนส้นตีนเราไปค้นให้ทั่วมันมีเท่าไหร่เอามาให้หมดลีโอไนดัสจึงสั่งให้ลูกน้องของพวกมันออกค้นหาให้ทั่วทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้านแต่สิ่งที่มันกลับเจอนั้นหาใช่เสบียงไม่นี่คือการดักซุ่มโจมตีของชาวบ้านที่พร้อมจะต่อต้านแล้วไม่ยอมก้มหัวพวกมันอีกเป็นอันขาดและการต่อสู้ที่แสนเร้าใจจึงเกิดขึ้น
ไอ้รันฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงเคยทำกูเคยแล้วอีเจ๋งกว่ามึงก็เคยทำไอ้เรื่องเลวๆเรื่อง
ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันของชาวบ้านทำให้ชาวบ้านนั้นได้เอาชนะพวกพม่ารามันและไล่ตะเพิดพวกมันกลับไปได้การพบพานย่อมมีการจากลาแต่นี่จะเป็นการจากลาที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก้านกล้วยและเหล่าบรรดาช้างหนุ่มในหมู่บ้านต้องเดินทางเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาเพื่อเป็นกำลังทัพที่สำคัญในศึกสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้น เหล่าบรรดาควานช้างจากทั่วสารทิศเดินทางเข้าสู่วังหลวงเพราะนี่คือวันสำคัญในการคัดเลือกช้างทรงคู่พระบารมีช้างแต่ละเชือกนั้นจะต้องผ่านคุณลักษณะตรงตามตำราคชลักษณ์จึงจะสามารถเข้ารอบไปสู่การทดสอบพละกำลังได้และแน่นอนว่าพระเอกของเรา ช้างสุดหล่อก้านกล้วยที่สาวนั้นต่างกรี๊ดกันทั่วป่าจะไม่ผ่านได้อย่างไรช้างที่มีผู้คนเยินยอสรรเสริญว่ามีลักษณะสง่าผ่าเผยและงดงามตั้งแต่เยาว์วัยมีหรือจะไม่ผ่านก้านกล้วยได้รับการคัดเลือกให้ผ่านการทดสอบอย่างง่ายดายการทดสอบรอบแรกนั้นเป็นการประชันพลังในการยกซุงและแน่นอนก้านกล้วยที่ถูกลุมกระทืบมาทั้งชีวิตและผ่านการตบเสือมาแล้วพละกำลังในการยกซุงแค่นี้ถือว่าเป็นเรื่องจิ๊บจอยมากก้านกล้วยได้ใช้พละกำลังเพียงเศษหนึ่งส่วนสี่เท่านั้นในการยกซุงและผ่านการทดสอบไปได้แต่นั่นทำให้เขาเห็นว่าเขาได้มีคู่แข่งอย่างพายบุญเรืองขึ้นมาอีกหนึ่งเชือกและการทดสอบรอบต่อมาเป็นการวัดพลังในการดันซุงก้านกล้วยนั้นวิ่งสี่คูณร้อยอัดซุงเข้าไปชนกับเสาเข็มอย่างรวดเร็วแต่นั่นก็ไม่ได้มีแค่ก้านกล้วยเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่ทำได้เพราะพายบุญเรืองนั้นก็สามารถผ่านการทดสอบรอบที่สองไปอย่างง่ายดายเช่นกันและการสอบรอบสุดท้ายที่มีผู้เข้าแข่งขันผ่านเพียงแค่สองเชือกเท่านั้นมันคือการดันซุงที่สูงเสียดฟ้าการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้นและขณะนี้ก้านกล้วยศิษย์ปูเตี้ยนั้นได้นำโด่งมาก่อนนะครับประมาณร้อยเมตรเป็นหน้าที่ของพายบุญเรืองแล้วที่จะต้องไซซุงตามมาอย่างติดๆและในขณะนี้ดูเหมือน skill พระเอกจะทำงานทำให้ก้านกล้วยมีพละกำลังที่ไม่อาจหยุดได้และเขาเข้าใกล้เส้นชัยขึ้นเรื่อยๆและแชมเปี้ยนในวันนี้จะเป็นของจะเป็นของจะเป็นของก้านกล้วยหรือเปล่าและในที่สุดก็ก็
ก้านกล้วยนั่นลูกใช่ไหมลูก
ฮะ แม่ก้านกล้วยได้ยุติการไซซุงอีกแค่เมตรเดียวเขาจะเข้าเส้นชัยแล้วแต่เสียงที่เขาคุ้นเคยเสียงที่เขาคุ้นชิน เสียงที่อยู่ในใจเขาที่เขาห่างหายมานานแสนนานนั่นคือแสงดาวผู้เป็นแม่การพบเจอกันระหว่างแม่ลูกคู่นี้อีกครั้งในประวัติศาสตร์
ก้านกล้วยก้านกล้วย
แม่ แม่นั่นแม่ใช่ไหมแสงดาวได้ถูกฉุดกระชากลากถูโดยควานช้างเพื่อควบคุมสถานการณ์แห่งความวุ่นวายแต่ก้านกล้วยนั้นเมื่อเห็นแม่ของตนถูกทำร้ายจึงอยู่เฉยไม่ได้ถอดเสาเลยไอ้สัส ก้านกล้วยได้ใช้พละกำลังของตนทำลายเสาและพุ่งตรงไปช่วยแม่ขณะนี้ทั้งคู่นั้นต่างถูกชาวบ้านคิดว่าตกมันทหารต่างรายล้อมเข้ามาปิดวงล้อมเพื่อจะจัดการกับทั้งคู่แต่ในขณะเดียวกันนั้นฮาคิราชันพระองค์ดำได้ใช้ฮาคิราชันในการควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเงียบสงบ พระองค์เดินตรงไปหาก้านกล้วยและดูเหมือนว่าพระองค์จะจำก้านกล้วยได้ก้านกล้วยจำเป็นจะต้องยอมสงบต่อฮาคิราชันเพราะต้านทานไม่ไหวนี่มันแกร่ง แกร่งเกินไปแล้วก้านกล้วยยอมก้มหัวให้พระองค์ดำทำให้พระองค์ดำนั้นสามารถขึ้นทรงก้านกล้วยได้และพระองค์ก็ได้ประกาศต่อหน้าประชาชนทั้งปวงที่รายล้อมอยู่รอบหน้าเราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ นี่แหละช้างทรงผู้บารมีของเรา เราพร้อมแล้วที่จะต่อสู้กับพวกพม่ารามันเราพร้อมที่จะสละเลือดเนื้อของเราเพื่อความสงบสุขของผืนแผ่นดินสืบต่อไป หลังจากที่คลี่คลายเหตุการณ์วุ่นวายได้ก้านกล้วยและแม่แสงดาก็ได้พบกันอีกครั้งแต่แสงดานั้นกลับขอให้ก้านกล้วยนั้นกลับบ้านไปอยู่กับตนแต่ก้านกล้วยยังมีเจตจำนงที่อยากจะพบพ่ออีกครั้งจึงบอกแสงดาไปว่าขอตามหาพ่อให้พบก่อนและจิตฤทธิ์ก็ได้พาแสงดาและก้านกล้วยไปยังที่พักของช้างขุนศึกและเมื่อก้านกล้วยได้เปิดประตูเข้าไปในนั้นเขาได้พบช้างชราเชือกหนึ่งแต่นั่นกลับไม่ใช่ภูผาผู้เป็นพ่อของเขาแต่กลับกลายเป็นสหายร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้เป็นพ่อก้านกล้วยได้ฟังเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่เกิดกับภูผาจึงทำให้ทราบว่าภูผานั้นได้สละชีวิตตนเองในสนามรบเพื่อปกป้องสหายผู้นี้และศัตรูที่น่ากลัวของภูผาที่มีตาและงวงแดงฉานราวกับเปลวเพลิงช้างชราผู้เป็นสหายของภูผาได้เตือนสติก้านกล้วยก่อนที่จะตัดสินใจหนีทัพที่ชื่อและตำนานของภูผายังคงมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เขาได้ทำคุณงามความดีและประโยชน์เพื่อผืนแผ่นดินทำให้ก้านกล้วยนั้นตัดสินใจจะเดินตามรอยเท้าผู้เป็นพ่อ จุดเริ่มต้นของสงครามยุทธหัตถีครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์กำลังจะเปิดม่านเริ่มต้น องค์พระนเรศวรได้นำทัพออกไปประจันหน้ากับข้าศึกเบื้องหน้าสมรภูมิรายล้อมไปด้วยพวกพม่ารามันจำนวนมันมหาศาลเกินขนานับนี่ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่กองทัพขององค์พระนเรศวรจะขวัญหนีดีฝ่อกันไปบ้างเหล่าทหารกล้าทั้งหลายจงอย่ากลัวศัตรูที่อยู่เบื้องหน้ายิ่งกองทัพเราเล็กเพียงใด ชัยชนะ เราก็จักยิ่งใหญ่เพียงนั้น เลือดเนื้อที่จะนองสนามรบในครั้งนี้ มิใช่เพื่อประกาศแสงยานุภาพแต่เพื่อกำจัดศัตรูผู้เหยียบย่ำรุกรานแผ่นดินของเรา วันนี้เราจะสู้ขับไล่พวกมันออกไปรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ให้กับลูกหลานของเรา ทหารทั้งสองฝ่ายรุดหน้าเข้าห้ำหั่นกันยังไม่มีใครยอมใคร ก้านกล้วยได้กระโดดมาช่วยพายบุญเรืองที่กำลังเสียทีและทำการไล่ต้อนข้าศึกฟาดฟันศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าอย่างไม่ลดละจนตัวเองหาได้รู้สึกตัวไม่ว่าได้ก้าวเข้าสู่วงล้อมของศัตรูเป็นที่เรียบร้อยแล้วองค์พระนเรศวรเห็นว่าหากเป็นเช่นนี้อาจไม่ดีแน่พระองค์ทรงกวาดสายตาไปเห็นพระมหาอุปราชกำลังทรงช้างอยู่ใต้ร่มไม้พระองค์จึงลั่นวาจาท้าทายออกไปว่าพระมหาอุปราชจะทรงช้างอยู่ใยในร่มไม้ทำไมเล่าออกมาทำยุทธหัตถีให้เป็นเกียรติยศแก่ผืนแผ่นดินและบ้านเมืองเถิดอย่าต้องลำบากแก่ไพร่พลเลยและนี่ก็เป็นการท้าหนึ่งหนึ่งใส่เดี่ยวในประวัติศาสตร์โดยความยึดมั่นถือมั่นในศักดิ์ศรีของพระมหาอุปราชจึงยอมรับคำท้าใส่เดี่ยวหนึ่งหนึ่งโดยที่ไม่มีข้อโต้แย้งและสงครามยุทธหัตถีโนพวกโนรุมในประวัติศาสตร์จึงได้ถือกำเนิดขึ้นโดยความปรีชาสามารถขององค์พระนเรศวรได้ทำการสู้กับพระมหาอุปราชได้อย่างสมน้ำสมเนื้อแม้จะมีความกดดันที่ตกอยู่ในวงล้อมของศัตรูก็ไม่อาจทำอะไรจิตใจที่แน่วแน่ของพระองค์ได้การต่อสู้ยืดเยื้อและดำเนินไป และมันก็เป็นจริงสมคำล่ำลือนี่มันช้างหรืออสูรกายตนใดตาและงวงมันแดงฉานราวกับเปลวเพลิงพละกำลังอันมหาศาลที่แม้แต่ก้านกล้วยก็ไม่อาจทานทนก้านกล้วยได้ใช้ความสามารถตัวเองกระทืบไปที่เท้าของช้างพระมหาอุปราชพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก้านกล้วยทุ่มกำลังที่ตนมีทั้งหมดใส่ลงไปในการโจมตีเพียงครั้งเดียวทำให้งาที่แสนจะทรงพลังดุจเหล็กกล้าหักสะบั้นปลิวไปตามอากาศปักลงกับพื้นแต่แม่งมันก็ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาไม่ล้มสักทีทำให้มันเนี่ยบ้าคลั่งหนักกว่าเดิมมันรุดโจมตีก้านกล้วยยังไม่หยุดยั้งจนก้านกล้วยเนี่ยถอยร่นแล้วร่นอีกร่นเล่าคราวนี้คงเป็นวันชะตาก้านกล้วยดับสิ้นหรือไม่และทันใดนั้นเองอ่าข้าพเจ้าก็รู้ว่าพระองค์เนี่ยพูดปลุกใจเก่งนะพะยะค่ะแต่ ข้าพระพุทธเจ้าเนี่ย จำไดล็อกไม่หมดแล้วพะยะค่ะแต่ไม่เป็นไรในเมื่อมันใกล้จบแล้วก็มาต่อกันเลยแล้วกันพ่อเมืองเอ๋ย ถ้าท่านละทิ้งเราณบัดนี้ก็เท่ากับว่า พ่อละทิ้งตัวท่านเองยืนหยัดอยู่กับเราเถิดด้วยความกล้าหาญของพ่อ และกำลังของเรา จะสามารถพลิกชะตากรรมของแผ่นดินได้และบัฟปลุกใจขององค์พระนเรศวรนั้นมีผลกับก้านกล้วยไปอย่างมากก้านกล้วยได้รับการ awakening ก้านกล้วยหันกลับไปสวนไอ้ตาแดงงัดมันลอยขึ้นพระมหาอุปราชได้ทีจึงฉวยโอกาสฟันองค์พระนเรศวรและนี่คือ The Matrix ในประวัติศาสตร์พระนเรศวรเบี่ยงตัวหลบได้ทันท่วงทีทำให้พระมาลาหรือหมวกขาดวิ่นจากนั้นพระองค์ได้ทำการเคาน์เตอร์กลับสวนด้วยการฟันสะพายแล่ง ส่วนชะตากรรมของไอ้งวงแดงนั่นน่ะเหรอทุกคนพอจะนึกออกแล้วหรือยังว่ามันจะโดนอะไรนึกออกกันหรือยังนึกออกกันหรือยังแตกหนึ่งและในที่สุดชัยชนะในสงครามครั้งนี้ก็ตกเป็นของกรุงศรีอยุธยา ต่อมาก้านกล้วยนั้นได้รับการแต่งตั้งนามใหม่เป็นเจ้าพระยาปราบหงสาเอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหากอยากให้ทำก้านกล้วยภาคสองต่อเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ